ปลาสวายจ้ะทุกคน ปลาสวายตัวเล็กได้มาจากบิ๊กซี ช่วงเขาลดราคาตัวนี้ สามสิบห้าบาท มีหลายตัวอยู่แต่ว่ามาตัวเดียว กลัวไม่มีคนกินด้วย อันนี้ก็จะหั่นเป็นชิ้นเนาะ หั่นเป็นชิ้น หั่นเป็นชิ้นแล้วก็ เอ่อ แม่เนี่ย เอ่อ แก้ไขการคาวของปลาสวายก็คือ ต้มน้ำร้อนๆแล้วก็ไปลวก ก็คือ ต้มน้ำร้อนๆแล้วก็เอาปลาเนี่ยลงไปต้ม ต้มจน ปลาเนี่ยสุกนะคะ สุกแต่ไม่เละเนาะ สุก มันเป็นเหมือนการ ล้างเลือดล้างคาวออกเนาะ แล้วเราก็ค่อยเอามาต้มใหม่อีกทีนึงก็คือน้ำซุปใหม่ เวลากินก็จะไม่มีกลิ่นคาวเลยค่ะ ก็จะอร่อยมาก อันนี้ก็ต้มไว้ทำเมนูตอนเย็นเนาะ น่ากินไหมคะ?